แต่วันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้มาเขาให้มาทำอะไรนะ
ผมมาขายเสื้อ
มีขายเสื้อแบรนด์อะไรฮะ
No Gender ครับผม
สวยไหม
โคตรสวย
ถูกไหม
ถูกมาก
ต้องมีแล้วเปล่า
แน่นอน
นี่ No Gender ฮะ
เอาผมใส่มาลายเดียวกูเลย
อะไรเดี๋ยว <laughs> ลายก็มีตั้งเยอะ
แล้วก็มีเดินพรม
ใช่ครับ
แล้วก็เดินแฟชั่นครับ
เดินแบบของซัมซุงฮะ
พี่โอสวัสดีครับ
ไม่เห็นมีใครเฝ้าบูธเลย
ฮะ
ไม่เห็นมีใครเฝ้าบูธเลย
ไม่ตลาดยังไม่เปิด
ปกติชอบเดินวัสันพี่ไม่ชอบไปบูธ
<laughs>
<laughs> อะไรวะ
พูดถึงงาน Million Choice ได้ไหมครับอันนี้มาพวกเรามากันเป็นปีที่2แล้วใช่ไหม
ผมครั้งแรกครับ ปีที่แล้วผมหนีไปเที่ยวมา
ใช่
ก็เลยไม่รู้อะไรเลยตอนนี้
ผมเป็นปีที่2แล้ว ครับผมก็บรรยากาศก็อบอุ่นฮะ
รู้สึกงานรวมญาติ
<laughs> ขอให้ Millennial Choice นะครับมีคนมาเยอะๆเป็นงานดีๆ รวมกิจกรรมหลายๆคนนะฮะซึ่งเรียกว่าเรียกได้ยากมากๆสำหรับการมีการเดินแฟชั่นแล้วก็มีพี่ๆศิลปินหลายๆค่ายมารวมกันนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากก็อยากจะให้มีทุกๆปีนะครับผม ครับก็เจ้าของงานก็ อายุยืนๆฮะ
ของอายุยืน
ตามนั้นเลยครับผม สุดยอดฮะ บ๊ายบาย
ฝากผลงานหน่อยเร็วฝากผลงานเฮ้ยเห็นถ่ายหนังอะไรอ่ะ
อ๋อ ผลงานตอนนี้ก็จะมี วันที่14กุมภาพันธ์ฮะบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงฮะ ทุกโรงภาพยนตร์
จะได้เห็นเบื้องหลังกันนะฮะว่าการทำงานของแต่ละฝ่ายเป็นยังไงนะฮะ เราจะพามาดูกันนะฮะ วันนี้รับบทเป็นช่างแต่งหน้านะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีการเดิน
พี่เจมส์ทำ channel YouTube ตัวเองด้วยนี่
<coughs> อะไรนะ
เอ้ยทำรายการด้วยนี่ใช่ไหม
เมื่อกี้ไงพูดไปแล้ว
อ๋อ
แต่ก็แบบไม่ได้ดังขนาดนั้นนะฮะแบบ ก็เดี๋ยว
แต่ก็ลูกค้าก็เข้าไปแล้วฮะ
คาดว่าในอนาคตจะพัฒนาไปเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องด้วยฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอเพลงหนึ่ง
<coughs> รู้เลยว่าแปลไม่ออก นี่จบไปแล้วกับซิงเกิลแรก
รัชวิทย์ มาร์คศิวัตร และกันนภัทรครับ อ้าวส่งเสียงดังให้กับน้องๆบังเอิญรักหน่อยแล้ว โยกจังหวะ ตามดนตรีด้วยนะฮะแม่ น่ารักครับ โอเคนะครับ มาเลยครับแก๊งบังเอิญรักครับ มาแก๊งบังเอิญรักครับ เซตต่อไปครับเป็น F4 Thailand จาก GMMTV
Like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea and I get my ping pong. This is getting heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beat chain like money. Disco all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow up. Hey, so let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk, talk, just move right up the wall. Day or night, sky's the light, so we dance to the breakdown. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. This is getting heavy, can you hear the bass? Boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this bitch chain like Disco overload, I'm in today, I'm good to go, I'm down, you know I glow. And let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Life is dynamite. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Da-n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 a, eh. Da-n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 a, eh. Da-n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 a, eh. Light it up like dynamite. Da-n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 a, eh. Da-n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 a, eh. Da-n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 a, eh. Light it up like dynamite. 'Cause I'm in stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite. This is So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite.
นี้นะคะคิดว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะ อยากพบกับนักแสดงทั้ง 5 ท่านแล้วใช่ไหมคะขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมคะ ยังเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับนักแสดงทั้ง 5 ท่านนะคะและถ้าพร้อมแล้วค่ะท่านแรกนะคะขอเสียงกรี๊ดต้อนรับค่ะน้องเพิร์ธธนพลค่ะ น้องมีนธีรวิทย์ค่ะ PlanRathavit ค่ะ มาร์คสุวัฒน์ค่ะ กันนภัทรค่ะ ถัดมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ มีนพีรวิทย์ครับ สวัสดีครับ PlanRathavit ครับผม
สวัสดีครับผมมาร์คศิวัฒน์ครับ มาเชียวสวัสดีครับผมกันนภัทร ณ ทองครับ
น่ารักมากทั้ง 5 ท่านเลยวันนี้โอ้โหเราได้รับเกียรตินะคะเรียกว่าอุตส่าห์ได้เชิญมาทั้ง 5 ท่านพร้อมกันบนเวทีแห่งนี้ค่ะจากซีรีส์ในภาคแรกนะคะก็ได้เสียงตอบรับมาอย่างดีเลยมาพูดถึงในภาคที่ 2 กันตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะกับการตอบรับนะคะแต่ละคนดีกว่าให้แต่ละคนหน่อยนะคะเอาเป็นน้องเพิร์ธก่อนแล้วกันค่ะ
ก็ทุกคนก็น่ารักนะยังแบบยัง
ค่ะ
มาดูกันอยู่ยังแบบยังคอยติดตามกันเสมอน่ารักมากๆครับ
ค่ะ มีนล่ะคะเป็นยังไงบ้างกับการตอบรับจากภาคแรกมาถึงภาค 2 เลย
ครับก็ดีใจนะที่ทุกคนก็ยังอยู่ด้วยกันร่วมสนุกด้วยกันทั้งตั้งแต่ภาคแรกจนไปถึงภาค2มันก็กินเวลามานานมากนะเกือบ3 ปีได้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอตามซีรีส์ของเราไปเรื่อยๆครับ
ยังไม่จบใช่ไหมคะ
ไม่จบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอ
ใช่
เอออ่ะถัดมาค่ะน้องกันค่ะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะน่ารักมากที่แบบติดตามแล้วก็ support เรามาตลอดครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ถัดมาเลยค่ะ
พูดกันไปหมดแล้วครับ แล้วเลยนะฮะ แล้วผมก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนอีกเช่นกันนะครับผมที่ให้การสนับสนุนพวกเราจนมาถึงทุกวันนี้นะครับผมที่พี่มีนบอกไปว่ากินระยะเวลามา3
ค่ะ
ปีแล้วผม
ค่ะ
เป็นระยะเวลาที่นานมากๆครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผมครับ
ค่ะกันล่ะคะ
คนสุดท้ายก็จะ <laughs> เดี๋ยวอะไรพูดนานนิดนึงนะครับผม ก็จริงๆก็ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับผมผ่านมานานแค่ไหนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้เขายังอยู่กับเราอยู่ครับผมต่อให้ พวกเราเนี่ยพยายามทำซีรีส์ออกมาให้สนุกที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะตอบรับความคาดหวังของแฟนคลับที่น่ารักที่สุดเหล่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
เขามีแบบแอบจิ้นนอกจอเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้ป่ะเออจิ้นแบบว่าจิ้นกันเองหรือว่าจิ้นเป็นเปลี่ยนคู่สับคู่อะไรแบบเนี้ยเออมีเพิ่มกันไหม มีแอบแบบนิดนึง
อันนี้ผมว่าด้วยความที่พวกเราสนิทกันอยู่แล้วแหละครับผมมันก็เลยแบบเป็นความสนิทแบบพี่แบบน้องกันมากกว่าที่แบบเล่นถึงเนื้อถึงตัวกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะโอ้น่ารักมากทั้ง 5 ท่านเลยนะคะแล้วก็เห็นว่าได้รับการตอบรับดีแบบนี้ก็เลยได้มีการจัดแฟนมีตกันด้วยนะคะแฟนมีตนี้จัดที่ไหนอย่างไรคะเดี๋ยวให้ช่วยได้แนะนำแล้วก็โปรโมทกันสักนิดนึงเผื่อว่าแฟนๆจะได้ไปตามซื้อบัตรกันด้วย
ได้ครับเมื่อกี้เพิร์ธพูดคนแรกใช่ไหมก็ให้กันพูดคนแรกบ้าง
โอเคได้เลย
โยงได้เลย
ค่ะ
เขาอยากให้ผมพูดหรือเปล่าเรื่องรายละเอียดผมจะเป๊ะนะครับผม fan meeting
ค่ะ
มองรักของพวกเราเนี่ยก็จะมีขึ้นเร็วๆ นี้แล้วนะครับ
ค่ะ
วันที่ 27 ธันวาคมนี้นะครับ เปิดขายบัตรครั้งแรกวันที่ 13 ธันวาคมครับมาร์คที่ไหน
เออเล่นกันเป็นทีมมาก
ที่
เออไม่ว่า
ที่ไทยทิคเก็ตนะครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ที่เดียวเท่านั้น นะครับผมซึ่งงานนะครับผมเราจัดที่ไหนครับพี่แบม
ค่ะ เอออ่ะตอบให้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วย
ยูเนียนฮอลล์ครับผมใช่ครับวันที่
เออ
27 ธันวาซึ่งพี่ก้องบอกข่าวดีมาว่าเลนเอาเข้าได้ทุกชนิดครับผม
เฮ้ ยโอ้ดีเลย
แล้วยังไงต่อครับมีน
ครับก็สำหรับโชว์เนี่ยมาถึงเดี๋ยวโดนด่าว่า
ดี
spoil
นิดนึงนิดนึง
ทุกที มันไม่เหลืออะไรแล้วไง
เออ
ครับก็อย่างที่บอกครับเลนเข้าได้ทุกระยะนะครับ แล้วก็ สำหรับโชว์เนี่ยก็มีพวกเราทุกคนมีส่วนในการร่วมคิดร่วม create โชว์ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะมีหลาย ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนอยากเห็น แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่มัน อ่ะพูดแค่นี้ดีกว่า
โอ้โหงั้นก็ต้องมาต่อที่เพิร์ธเลยเออ
ครับ
เออ
ต่อจากมีนเลยค่ะเมื่อกี้มีหลายๆอย่างที่อยากเห็นเพิร์ธค่ะ
ก็ ไปถึงยูเนียนฮอลล์ครับก็อยู่ชั้น6นะ
ยังไงดี อืม
แล้วก็
เพิร์ธสรุปทุกอย่างที่พูดทั้งสี่ท่านพูดมาเพิร์ธสรุป
กี่โมงนะครับกี่โมงส่งกลับไป
ที่จะเล่นกันแบบนี้เหรอเออเราจะไม่เออ ช่วงเวลา
กี่โมงพี่แบม อะไรนะครับผม
ช่วงเวลากี่โมงนะครับ
กี่โมง
ในวันที่ 27 นะครับ
วันที่ 27 เนาะ
ไม่เผื่อมันมี late เผื่อมีอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ว่าคือที่ให้อยากให้ทุกคนติดตามมากกว่าว่าจะเริ่มกี่โมงเนี่ยให้ติดตามว่าจะเสร็จกี่โมงดีกว่าครับผมเพราะว่าเราเนี่ยเตรียม
เออ อืม
benefit เราคุยกับทางพี่ก้องแล้ว
เยอะ มากๆจัดเต็มมากๆครับ
เราจัดเต็มมากๆครับทุกคนจะได้เจอ benefit แบบที่ไม่น่าจะได้ เจอที่ไหนมาก่อนครับผม
รวมๆประมาณกี่ชั่วโมงคะที่เราจะได้พบกับทั้ง5ท่านแล้วก็มากกว่านี้ด้วยในงาน
ประมาณ8ครับ
8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเหรอครับ 8 ชั่วโมงเหรอครับ
ทีเดียว 8 ชั่วโมงชั่วโมงนะ จริงเหรอ
8 นาทีครับผมครับสำหรับ benefit
อ๋อ
โอ้
นะ
น้อยไป
ครับผมเราเล่นนะ
ครับผม
นานอยู่แล้ววันนั้นที่เราคุยกันก็
ใช่
มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกแบบ
ทุกคนได้ร่วมสนุกเลย
พูดไม่ได้อะ
ครับผม
ไม่น่ารู้เยอะเลยนะ
ต้องไปติดตามกันในงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่ เตรียมตัวนะคะในการเข้าไปร่วมแฟนมีตนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซื้อบัตรได้ที่ไหนวันไหนคะ
เพิร์ดดีกว่าเพิร์ดดีกว่าเพิร์ดดีกว่า
พูดให้พูดให้
เงียบมานานครับเงียบมานาน
อ่ะให้เพิร์ดดีกว่า อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันที่เท่าไหร่อ่ะบอกแล้ว14ก็ได้อ่ะเดี๋ยวลืม
ครับผม
เอา13เหรอ
13 ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยครับ
13 อืม ค่ะก็
ทุกสาขา
รีบตั้งตารอได้เลยนะเที่ยงคืนรีบตั้งตารอเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ที่ดีๆเนาะตำแหน่งดีๆด้วยเนาะ
มามีอะไรจะพูดครับผม
อะไรคะ
มาก็อยากเต้นเหรอครับ
จริงเหรอ
มาอยากเต้น
อยากพูดอะไรคะมาขา
พี่โยนให้ผมนี่เลยเหรอ
ได้โอเคแฟนๆโอเคแฟนโอเค
ตอนเมื่อกี้บอกอยากชวนคนมา
ไม่ใช่คือผมอยากจะให้พี่ๆแฟนคลับช่วยทวนที่ผมพูดมาเนี่ยทั้งหมด
เอาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับทุกคนจะได้จำได้ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราถามแล้วให้เขาตอบดีไหม
ได้ฮะ
ได้เลยมาค่ะถามแล้วให้ทุกท่านตอบพร้อมกันว่าที่ทั้ง5ท่านพูดมาเนี่ยรู้เรื่องไหมฟังรู้เรื่องโอเคไหม
ครับ
อ่ะ
ครับผมงาน fan meeting ของเรานะครับผมจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่นะ
โอเค
ถูกต้องนะฮะ
อะไรอีกอะไรอีก
แล้วงาน fan meeting ของเรานะครับผมขายบัตรวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่
เฮ้ยรู้เรื่อง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยอด
อะไรอีกอะไรอีกดี อะไรอีกจัดที่ไหนจัดที่ไหน
fan meeting ของเราจัดที่ไหนครับ
โอเคไหมโอเคไหมคะ
ผมมีเรื่องสงสัยเรื่องหนึ่งครับผมคนที่แบบถือกระเป๋าข้างหน้านี่แบรนด์อะไรครับ
กระเป๋ามูเจนเตอร์ครับ เฮ้ย สวยนะ กระเป๋ามูเจนเตอร์
เฮ้ยจะว่าไปพี่ก็ใส่เสื้อสวยนะ
บ้าแล้ว เสื้อแบรนด์อะไรเนี่ย
เออ
เอาใส่เหมือนกันเลย
ซื้อตรงไหนซื้อตรงไหน
ซื้อบูธนู้น
มีขายของไปอีก พอหอมปากหอมคอกันแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
มาครับผมมาครับผม
ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีแค่กระเป๋าแบรนด์นี้แบรนด์เดียว
โดนแล้ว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 
มีแบรนด์นี้อยู่กล่องนี้ด้วยนะ
แบรนด์อะไรนะ
แบรนด์อะไรคะ
แบรนด์อะไรฮะ
แบรนด์อะไร
เดี๋ยวแบบนะครับได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยงาน Million Choice ของเราเนี่ยคุณเอาของมาขายด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับผมบอกหน่อยครับผม
ชื่อว่าแบรนด์เบลอครับผมหรือว่า BLER
อยู่บูธเดียวกับใครครับ
อยู่บูธเดียวกับวิลเลียมแน่
ครับผม
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะให้ airtime คนละ100,000นะคะถ้าใครขายของหลังจากนี้นะคะ
แล้วมีคนขายยังไงนะ
มีคนขายชุดนอนด้วย
ครับผม
ก็เห็นเบอร์กันแล้วก็ไปซื้อชุดนอนใส่กันได้ และ pre-order ได้ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง5ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปร่วมกันเนาะ นะคะแป๊บเดียวโอ้ทีมงานให้เวลามานิดนึงนะคะไม่เป็นไรค่ะวันนี้หอมปากหอมคอเดี๋ยวเราไปเต็มที่ในงาน fan meet นะคะเดี๋ยวไปงาน fan meet กันเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกับแฟนๆดีไหมคะถ่ายย้อนหลังไหมหรือว่ายังไงเอาด้านหน้าเนาะโอเคได้เลยค่ะนะคะก็เดี๋ยวให้ติดตามกันนะคะกับงาน fan meet นะคะกับทั้ง5หนุ่มนะคะแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆนะคะในบังเอิญรักซีรีส์2นะคะ เอาตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆมองกล้องนะคะตรงกลางนะที่ยกมืออยู่นะคะโอเคแล้วก็ภาพวิดีโอก็ตอนนี้จัดไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ตรงกลางเลยตรงกลางเอาเป็นกดไลค์ไหมคะกดไลค์ไหมคะกดไลค์ไหมคะ โอเคได้ไหมคะกล้องกลางยังอยู่นะคะ เรียบร้อยมีกล้องไหนไหมกล้องคุณพี่ข้างนี้ค่ะด้านหน้านะคะด้านหน้านะคะโอเคเก็บภาพให้เรียบร้อย ด้านหน้าด้านล่างนะคะตรงนี้เลย โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีกล้องวิดีโอนะคะกล้องวิดีโอค่ะด้านนี้เลยจะโบก จะ bye bye จะ mini heart นะคะ จะกดไลค์นะคะเต็มที่เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เรียบร้อยไหมคะโอเคนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องเพิร์ธน้องมีนแปลนมาร์คและกันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหเต็มอิ่มกับทั้ง 5 ท่านนะคะถ้ามีเวลาสัก1 ชั่วโมงก็น่าจะมีเวลาที่ได้คุยได้อะไรมากกว่านี้เนาะนะคะเอาแฟนๆยกมือบอกไม้บอกมือนะจ๊ะ อ๋อนี่ติดกล้องน่ารักมากเต็มเลยค่ะทั้งเป็นวิดีโอนะคะนี่เลยค่ะ ไปติดตามดูใน IG นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะให้กับน้องๆทั้ง5ท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวเดินแฟชั่นด้านใน นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวเดินแฟชั่นด้านในกันเนาะหรือว่าจะไปถ่ายรูปหรือเปล่าที่ backdrop นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมแฟนมีตนะคะก็เดี๋ยววันที่ 13 ธันวาคมนะคะเตรียมติดตาม